เจ็ด
ลงตรงเนี้ยบอก พี่
เจ็ดเป็นเสียงเลย
กดซับหน่อยไอ้เหี้ยก็งงแบบอยู่ดีให้กูเสียตังค์ทำไมวะ
โทษนะพี่ ผมว่าผมกดซับ tier 2น่าจะง่ายกว่า
เออนั่นสิเฮ้ยโหเกาะนี่บานเลย
ลงข้างล่างอะไรไอ้เหี้ย
เกาะฟ้าอีกแล้วนี่มันไม่มีคนลงกับเราเอ้ยข้างบนมีเกาะฟ้าอีกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแมนทอง
ไม่จะเล่นแฟลชไลน์
เอ้
อ้าวงั้นเล่นเอง
ย ไม่กูเล่น
ห่วยยิงไม่โดนมึงอย่าเล่น
มีคนลงกู
นี่อะไรวะก่อน แล้วพวกมึงก็รู้
อันนี้เดี๋ยวกูจะเอาเกาะกูจะเอาเกาะ
เลย เดี๋ยวปั๊มให้
นี่ไง
คุณมันกากจังวะพี่ต้น เจ็บเจ็บไหม
ไม่โดนกูขอโทษ
เออเอาดิ
นี่อยู่นี่
เจ็บโอ้ยเฮียอีกครึ่งหนึ่งสวย
เฮ้ยมันคุณภาพป่ะมันยิงแค่น็อกอะยิงไป3ตัวนะ
เอ้ยพ่อมึงไอสัตว์มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
นี่จ้า
มีอีก
ไอ้มึงใครเนี่ย อ้าไม่
ไหนวะ
หมดแล้วพี่ผมไปกระทืบมันแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมัน
ใช่เหรอมันเกาะทองเหรอ
ภาระมันภาระมันภาระ
นี่ไงนี่ไงอ๋อเกาะภาระโอเค
แล้วเมื่อกี้ผมเดินกลับเข้ามาทำไมผมเห็นโฮไรซอนตัวหนึ่งไง
ฆ่าไปแล้วโฮริซอน
ก็มันซุปไง
ใช่เหรออ๋อมันชุบเหรอ
ใช่มันซุป
ใช่ป่าวะ
ไปต่อยมันทีนึงอ่ะไปต่อยมันเมื่อกี้
เออก็ภาระ
แล้วมันก็ล่วงกล่องก็ล่วงลงกับเวลเอทไปแล้วอะ ก็คือมันเป็นอีกกล่องหนึ่ง
เฮ้ยมีเสียงรถมีเสียงรถมีเสียงรถ
ใช่อยู่ตรงกูเนี่ยต้องมาช่วยกู ไม่งั้นกูตาย
เดี๋ยวกูตามไป
ไหนวะ
กูมาแล้วพี่โต
ไอแทนสิ
มาแล้วพี่แดนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อมันมาชุบเพื่อนไอ้สัตว์ อ๋อชุบเพื่อนข้างหลัง
เฮ้ยใครเนี่ย
เอาแม่งข้างหลังอ่ะ
ไม่มีคนอยู่ในบ้านมีใครอยู่ในบ้านมีคนอยู่ในบ้าน
โอเคงั้นข้ามก่อน ข้างหลังมึงฮอกข้างหลังมึงข้างหลังมึง ข้างหลังมึงตัวนึง
จะล้มจะล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งอีกตัวหนึ่งโลตัวนี้โลตัวนี้โลตัวนี้โล สวย
Yes.
อ๋อ พ่อมึงตายไอ้สัตว์ ครับนี่ครับนี่เข้ามาถึง
จ้า
<laughs> เจ็บมากเจ็บมากเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง สวย ไอ้เยเลดยังเจ็บ โอ้โหเรามันมั่วซั่วเดี๋ยวมีข้างหลังที่มันเพิ่งชุบเมื่อกี้นี่อีกเชื่อกูเพลินมาก ลุงลังสัตว์
ไม่เล่นไล่เฮียวิงแมนเอาไปเลยสัตว์
งานสัตว์
กูก็ยิงได้นะแต่กูไม่รู้ว่ากูจะฟุกขนาดนี้ได้อีกถึงเมื่อไหร่กูไม่เอาละ
ชอบจังวะ
ต้องการสุดลูกซองว่ะมีวะเอามีนี่วะ
เนี่ย 42นัด
Got company, and they're not here to sell me chickens.
มีกระสุนวิงแมนอีกมีวิงแมนปกติ
เอาแล้วไป มีฝั่งที่มันชุบกันแต่ว่าเราอยู่นอกวงว่ะ
แม่งปกติ
Let's go let's go let's go
Hells yeah, let's go, go, go.
มีเสียงอย่างนั้นเหรอ
ไปไหนอีกแล้วนะไอสัตว์
นี่ข้างหน้าข้างหน้า
โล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 เนาะ
อันนี้ยิงล้มไปคนหนึ่งต้องการฮิว
ตาย
ข้างหลังข้างหลังมีคนหนึ่ง ข้างหลังมีคนหนึ่งข้างหลังมีคนหนึ่ง กูปานติกูปานติ
เฮ้ยมันโดดลงมาวะ
ปานติดักหน้าไว้
อยู่นี่แตก ตายโล
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เอาเลยเอาเลย
ข้างหลังมีไอ้โฮริซอนตัวนึงกูยิงล้มไว้ได้ทำยัง
ไม่ได้ซ้ำ
โฮริซอน
ไม่เห็นหาไม่เจอ ตอนแรก
อยู่ไหนอะ
อ๋อโอเค สวย
แป๊บนึง
แน่อะไรกัน
โฮริซอนข้างหลังตายวะอันนึงมันไม่น่าชุบปะไม่แน่ใจ
ตี
ไม่แน่ใจเลย
สวัสดีครับแอชูรา What's up guys
ใช่ก็ขึ้นรถแล้วไปต่อวะ
ไปแล้ว นี่คือเรามาท่ามกลางวงเลยวะเราโหดจังวะ เราต้องเดินทางไกลกันรอบนี้ ไปแล้วครับผม แก๊สแก๊ส สวัสดีครับน้องปลาย รอนทำไมแกเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างนั้นวะ เอ้ยฮิวด้วยเฮียโคตรเท่
อยู่ได้ด้วยว่ะ
เออเพิ่งรู้มันมาอยู่ข้างหลังวะ
ก็คืออะไรวะ
โดนไงน้องโบโบอ่ะ
อ้าวนี่เลยนี่เลย
น่ารักว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เห็นนะ
เอาละลงเลย
เราดู stream พี่แทน
ว่าใครวะเนี่ย
อยู่นี่โลโลโล
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยในบ้านมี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 ใคร
ยิงตัวพี่
สวยมาก
ข้างบนมีตัวหนึ่งแม่งจะมาเก็บของที่เรายิงทิ้งไว้อะเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ย กลับขึ้นกูบอกเลยว่าถ้าไม่ยิงนะกลับขึ้นมาเดี๋ยวเหวอ
เฮ้ยเราสามตัวโผล่ขึ้นไปมันก็เซอร์ไพรส์แล้ว มันก็จะแบบ oh my god เอารถลงมารับหน่อยข้างบนอ่ะ
ได้
ทำไฟเลทไปหน่อยนะบอกเลย
เย็ดแค่ถ้าทับเพื่อนตายนี่ตายกันหลายรอบแล้วรถ
มันไม่เห็นเลยครับ
มันก็พับได้อะนะเฮีย
แต่เกมนี้คือเรายังไม่ทันขึ้นรถเสร็จเลยนะ
อ่ะ
ไปไหนเนี่ย ยังไม่ทันขึ้นรถเสร็จดีเลย แม่งนี่แหละแม่งแบบว่ารถขับได้แล้ว ตามเสียงปืนไป เราขึ้นข้างบนกัน ยินเสียงระเบิดไกลๆ
จากด้านหลังเรา
ข้างหน้ากันแล้วกันไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเออไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไป
เจอเป้าหมายแล้วครับผมต้นลุย ไฟมึงจบแล้วอย่างนั้นเหรอจบไม่จริงหรอกกูบอกเลย
ข้างในอยู่ข้างใน โดนไปสองฟ้า
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักมันสับเกาะ อ้าวโดนนี่ครับอย่างนี้ เออเหลือแก๊สคนหนึ่งป่ะ
กัน ใครก็ไม่รู้
เนี่ย
เออนั่งหลบมุมแล้วมึง <laughs>
Charging shields.
มาว่ะเฮ้ยมาว่ะ
มาละมาละมาละอยู่ไหนวะ
มาดิครับ
ระเบิดปลาจากทางนี้อ๋อเจอละ เกาะม่วง
วิ่งมาชิดละ
ควยไม่มีกระสุน
กระสุนอะไร
เลยเหรอ
กระสุนอะไร
กระสุน
เพื่อนกำลังมาจากเขา
สอง
Let's move this way. Signaling an airstrike.
พ่อมึงพ่อมึง
เนี่ยไม่เอา
โดนระเบิดไปคนหนึ่ง
ไม่เซนเร็วเหรอเซนเร็วเหรอ
เฮ้ยเนว
อยู่ไหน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 
ไม่ชัวร์นะพี่คนนี้เปล่าไม่แน่ใจ
เจอละ
ล้มไปหนึ่ง
โอ้โหดมากครับพี่โหดมากครับโหดมากครับ ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยยิงให้โดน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 ดิ
ฮิวอยู่ฮิว
อ่ะยิงไม่โดนเหรอมาเลยมาเลยยิงไม่โดนมาเลย
อ้าวสวยแล้วยิงไม่โดน
โหยเฮียนั่นโหดสัตว์เลยอ่ะ
นี่ไงโดน
โอ้ยเฮียเซนติเนลสัตว์เอ้ยคุยเฮียมึงมา ยัดแค่ แต่ได้นะ
เรียบร้อย
ยัดแค่กูโดนคิริโตะยิงว่ะ
เฮ้ยเฮีย
เหี้ย
เฮียอะไรวะ
หันมาเห็นตั้งแต่กูจะล่วงกูสไลด์ลงซอกนี้มา
กระสุนลูกซองหมดไอ้เฮียไอ้เฮียแพ้วะ
ไม่ได้ลงตรงนู้นเลย
พ่อมึงตายไอ้สัตว์ ไม่พัก ไม่ได้พัก
กระสุนไม่หมดไม่มีปัญหาไอ้เหี้ย
เราต้องลองชิดในก่อนลองชิดในก่อน
ไอ้เฮีย
บนหัวเราพี่
บ้านเราขโมยบ้านขโมยเราบ้านขโมย
มีคนโดนระเบิดกูคนนึง
แตกก็แตก
เอาตัวที่กำลังมา มันปั๊มยาปั๊มยากูปั๊มด้วยกูปั๊มด้วยอยู่ข้างล่าง
ล็อกหนึ่ง
ต้นมันสองตี้
ไอ้เหี้ยหน้าเรามาจากไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันมีอีกที่นึงอ่ะอยู่ข้างล่างตัวนึงตัวท้ายละตัวท้ายละ
สวย
อุ้ย
อย่าครับอย่าอย่าอย่า
ปามันเข้าไป
ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ยิงกันเอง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 
เหลือกี่ตัว
ตัว เหลืออีกสควอตนึงอ่ะ
อ้าว
ปาดไปก่อนแล้วหนึ่งคน สุดยอด จักรูจักรู นี่ไง
เกือบลงไปหาเวิลด์เอแล้วไอ้เหี้ย
You are the Apex Champions.
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้ตัวที่มันโดดกันอยู่หน้าเรา มันจะลงถึงพื้นนะแล้วยังมีการปาดหน้าเราเม็ดหนึ่งอีกนะไอ้เหี้ยลูกซองยิงเย็ดเก้29 คิวอะเราอะ โอ้โหครึ่งแมปเลยนะเว้ยเราอะ